สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก่งขอนแก่นวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉนนะครับ วันนี้มาทำวิดีโอวันอาทิตย์ วิดีโอสอบถามเข้ามานะครับ วันอาทิตย์ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีไลฟ์สดไปช่วงวันเสาร์และอาทิตย์นี้ที่ผ่านมาตอนเช้านะครับ ส่วนพรุ่งนี้วันจันทร์ก็จะมีไลฟ์สดด้วยประมาณ สิบนาฬิกาขึ้นไปนะครับ แล้วแต่โดยประมาณให้กดกระดิ่งกดติดตามไว้นะครับทุกท่าน เส้นทางการติดต่อของเราคือทางนี้เบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ สามารถเพิ่มเพื่อนได้ทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ทางนี้ท่านไหนสนใจวัตถุมงคลของหลวงพ่อไฉนฉันทาสาโร ตำนานเสือหัวขาดนะครับ นี่เลยนะฮะผมชื่อเล่นชื่อเก่งนะครับ บันทึกภาพไว้ได้เลยนะครับ วิดีโอสอบถามต่อเนื่องนะครับ ก็จะมียังมีเหรียญยอดนิยมนะครับ และเหรียญหลักเหรียญย่อยของพระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนอีกจำนวนมากมาย ให้ท่านสอบถามเดี๋ยววันนี้จะประชาสัมพันธ์เป็นบางรุ่นนะครับ ให้ทุกท่านได้ทราบเพราะว่าจำนวนสมาชิกของเราเพิ่มขึ้นนะครับ ก็มีสมาชิกเพิ่มขึ้นตอนนี้มี ห้าพัน กว่า user แล้วกราบขอบคุณมากนะครับ ท่านไหนที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ กดติดตาม กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลย กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เวลาที่มีวิดีโอหรือมีไลฟ์สดจะมีแจ้งเตือนเข้าไปทางหน้า YouTube ท่าน ให้ท่านกดแจ้งเตือนช่องของผมไว้นะครับ เก่งขอนแก่น วัตถุมงคลเบื้องต้นหลายๆชิ้นนะครับ มีไม่ว่าจะเป็นหนังสอข้าวหลามตัดนะครับ นี่คือหนังสอ เป็นเสือหัวขาดตัวเอกนะครับ ตัวแรกองค์ครู มีเข้ามาหนึ่งชิ้นนะครับนะฮะนี่เลย สวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีเป็นประเภทพวกสมิงยางตัน อาหารนี่เหนือดวง เหรียญเหนือดวงนะฮะ เหนือดวงนี่จะเป็นเหรียญออกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ผมทำวิดีโอไว้จำนวนมากนะครับ หลายๆรุ่นหลายๆรายการนะครับ ลองท่านกดติดตามแล้วก็ลองกดติดตามแล้วก็กดดูนะครับ ลองกดดูว่ามีรุ่นอะไรบ้างนะฮะ ลองกดดูว่ามีรุ่นอะไรบ้าง เพราะว่าจำนวนการสร้างของหลวงพ่อก็มีหลายนะครับวันนี้มีห้าพยัคฆ์นะครับ มีห้าพยัคฆ์ ห้าพยัคฆ์เดี๋ยวเปิดให้ในราคาพิเศษนะครับ ทักเข้ามา ห้าพยัคฆ์สยบไพรี ห้าพยัคฆ์สยบไพรีนะครับ นี่คือเหรียญทองแดงลมดำ มีเข้ามาเพียงแค่สองเหรียญ สองเหรียญ สามเหรียญนะครับ จะหมดแล้วนะครับ ส่วนห้าพยัคฆ์ยาดำมีนะครับ ห้าพยัคฆ์ยาดำ ช่วงหลังไม่ค่อยได้ทำวิดีโอนะครับ วิดีโอเผื่อบางท่านไม่ได้ทันไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดจะมีทุกวันเสาร์และอาทิตย์ เวลาประมาณ สิบโมงเช้านะ ประมาณนะครับ อาจจะขึ้นก่อน เก้าโมงครึ่ง หรือ สิบโมงเช้านะครับ จะมีไลฟ์สดด้วยนะครับ สำหรับบางท่านที่ไม่ทราบนะฮะ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ เข้ามารับชมไลฟ์สดได้ นี่คือห้าพยัคฆ์ลงยา อันนี้คือเนื้อปอกนะครับ ลงยาดำ เนื้อปอกลูกปืนนะฮะ รายการต่อไปยังมีนะครับมีเจ้าสัว นะครับ มีพยัคฆ์เจ้าสัว นี่เนื้อทองแดง เนื้อทองแดงนะครับทุกท่าน แล้วก็ สมิง เหนืออ่าเขาเรียกว่า เหนือพยัคฆ์นะครับปู่เจ้าเหนือพยัคฆ์เนื้อนวะ ด้านหลังมีตะกรุดด้วยตะกรุดสองดอก นะครับนะครับมีตะกรุด อ่าวันนี้เป็นวิดีโอสอบถามนะครับ เผื่อว่าเดี๋ยวลูกค้าบางท่านที่ไม่ได้ดูไลฟ์สดว่าจะหายไปไหนนะครับอาจจะไม่ได้ทำวิดีโอนิ่งนะครับเตโชธาตุมีนะครับ เตโชธาตุปกหลังเป็นปู่เจ้าสมิงพราย นี่คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉน งานเลี่ยมสวยๆแบบนี้นะครับ number หนึ่งสองหก เลขหนึ่งสองหกนี่นะครับ มี option ครบเลยนะครับท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามานะครับ นะครับเข้ามาแล้วฝากติดตามให้ด้วยนะครับ นี่เหนือดวงเป็นเนื้อเงินนะครับทุกท่านเนื้อเงิน เนื้อเงินนี่ปีหกสามเหมือนกันนะครับปีหกสามส่วนตะกรุดมีของณตาไก่ นี่ ดอกนี้อยู่ที่พันกว่าบาทนะครับ นะครับ พันปลายๆนี่คืองานเลี่ยมเอาไว้ด้านหลังได้นะครับห้อยไว้ ด้านหลังได้เลยนะครับประชาสัมพันธ์นะครับวันนี้เข้ามาประชาสัมพันธ์ว่าเรายังมีวัตถุมงคลอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นยางตันสมิงยางตันอย่างนี้ก็มีนะครับ ยางตัน ยันตะก้อ ยันตะก้อมีทั้งแบบหลัง หลังยันแล้วก็หลังเรียบ หลังยันแล้วก็หลังเรียบนะครับ มีแล้วก็ป่าแตกนะครับ สอป่าแตก นี่เลย นะครับ คำหลาบป่ามีนะครับ เสื้อเกาะบ้านฝางหรืออะไรอีกหลายๆรุ่นนะครับก็ติดต่อทักทายเข้ามาหลายๆท่านที่รับชมอยู่นะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ปู่เจ้ารุ่นแรกแบบเลี่ยม นี่คือแบบเลี่ยมนะครับ อ่า นะครับเสมาเสืออมตะ ปีหกหนึ่ง รับประกันแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวัตถุมงคลของ